เจนเหรอ เจนปลอม
<coughs>
อ่าโอเคผมเอากาแฟนก่อน
อ่ะ พินก่อนเลย ดูทรงนะ
เนี่ยโอเคโอเค
ต่อเชิง
เราขอเปิดผมเปิดให้ก่อนนะไปตัด skill ทีหนึ่งก่อน
ได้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 
โอเค ผมตัด skill แล้วผมเก็บ skill ไว้
พิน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 ใบพินละใบพินละ
โอเค
พินไปหาแล้วไปแล้ว
ครับรอมีโล่อยู่แป๊บ
พินเลยหาพิน
ใบให้อีกรอบ ติดใบอยู่แป๊บ
ไปไปพินละ
โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว โหโล่มันมาว่ะ ติดแข็งด้วย
ผมหิว
เริ่มเริ่มใหม่ได้เริ่มใหม่รอ
ทีทีครับ
ใบละ
หนึ่งไปทีละคิว
พินจะตายพินจะตายพินจะตาย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
ผมกดหิว
อยู่ละอยู่ละ
ผมหมดหิวละ
มีซ้อนละ ตู้วงน้ำวงน้ำวงน้ำ
โอ้น้ำแข็งมาพอดีเยอะยืนในวงอยู่พอดีไม่เป็นไร
โอเคได้อยู่
ผม
พยายามกับกลางคลอดอยู่แล้ว
โอ้ยเกือบ
ฮิว ฮิวละฮิวละฮิวละ
ผมกดหิว
โอเคโอเค ใบในวง
ยิงกลางวงใส่วงน้ำไปแล้วตรงกลางตู้งั้นแล้ว
ยกยกยกพินละยกพินละ
ไปไป เหนื่อยไปแล้ว
พินจะตายพินจะตายพินจะตายโอ้ยโดนผลัก
อีกนิดนึง skill ผมมาอีกห้าวิไม่ต้องรีบไม่ได้รอมันลงพินเดี๋ยวรวบให้
เฮ้ยเดินไม่ได้เดินไม่ได้เดินไม่ได้
อ่ะใบเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บพินให้
ผมกดหิว
รอบนี้ บึ้มตาย
หิวผมหมดแล้ว
ไปไปพินตายพินตายพินตาย
เอาตายพร้อมกัน ใครจะตายจุกออกมา
ผมจะตายผมจะตายผมจะตายช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอเคจุกจุกต้องต้องต้องฮิวไม่เท่าก่อนนะโฟกัสไม่เท่ากันเลย
วิถามวิถามวิถามวิ
โอเคใบใบให้ละ
ผมหิวผมหิวไม่เท่า
อยู่ก่อนโอเคพี่มีคนต่อได้อีก
สวย
ตาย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 
แป๊บนึง
รวบ
ผมหมดหิวแล้ว
พี่คิวต่อพี่คิวต่อแป๊บนึงพี่ละพี่ละ ใบไปเรียบร้อยอุ้ย
โอเค
สวยครับ
คิวเฉยใบลงไปคิวเฉย
ยอดครับ
โอ้โหดู damage ไอ้เจลู
เฟี้ยวเฟี้ยว
<laughs> โอ้ยฮิวเบิร์ดอย่างแรงแต่ช็อตเมื่อกี้ที่เราโดนแข็งจังหวะดีมากเลยนะคือ เราไปโดนในวงของล่มพอดีอะเลยก็เลยแบบเลือดเด้งเลือดเด้งกัน
คือแบบคนโยนมันโยนแม่น
จังหวะลน
นี่
โยน
หรือเปล่าลนแล้วแบบรีบกดอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ไอ้ดีจังหวะโยนวงนี่คือ
อ๋อไม่มีโอเค
พร้อมกันสวย
ตั้งใจให้เพื่อนอยู่ในวงตลอดอยู่แล้ว
ไปไปเอาใหม่
ส สถานะที่น่าเกลียดที่สุดในเกม
เฮ้ยบาลอน <coughs> บาลอนดูจังหวะแรกไหมที่บาลอนเปิดอ่ะมันชอบยืนกระจุกนะ
ฮะ อืม ฝั่งมันใช่ไหม
จังหวะนั้นอ่ะเปิดผมเปิด คู่กับบาลอนได้นะ
อ่า
เหมือนมันล่อเหมือน
ตกใจไหม
เอาง่ายๆ
ไอ้นี่ เ
เรื่องนะ
ช็อตช็อตเมื่อกี้นะถ้าเห็นจังหวะแรกที่ผมเปิดใช่ไหมถ้ากลายเป็นแม่เท่าเปิด
หมือน
ขอเปลี่ยนชุดก่อน
ก่อนนะ มันจะดีมากเลยเพราะมันจะใบ้ทันทีใช่เพราะเมื่อกี้ที่ผมเปิดแล้วมันยังไม่ติดใบ้ไง
ใช่เพราะมัน อยู่ เออเพราะมันอยู่รวมรวมกันเลยอ่ะ
อืม งั้นเดี๋ยวรอบรอบนี้เราลองเล่นเปิดถ้ามันมีโล่กันหรืออะไรเราถอยมารอ
อ่าอ่า ได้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 
skill แล้วมากันซับแทน
แต่เมื่อ
ได้ได้ได้
โอเค
กี้เหมือนราชันมันล่อนะ แบบให้มีใครสักคนเปิดอะ พอโดนสะกิดปุ๊บ มันกา มันกันดาบ มันยกดาบเลยอะ
อ่ะ พอมันยกดาบปุ๊บถ้ากับมันเสีย skill ฟรีมันจะไม่สามารถใบ้ซับเราได้ช็อตเมื่อกี้แต่เมื่อกี้ผมโดนใบ้นะแต่ผมวิ่งลงมา
อาๆ อืม เลยคิดว่าเหมือนมันล่อหรือเปล่า
สองคนอะสองซับ สองคนอะ หา พยายามหาวิธีนี้เลย
อืม
วิธีเอาตัวรอดเฉย เออ
ใช่คือไม่ต้องห่วงแบบฮิวทางนี้ต้องอย่างที่ไม่เท่าโดนอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าแบบเลือดแบบ low อ่ะอันนั้นค่อยแบบโฟกัสกันอีกที
อาใช่ น่าจะเปลี่ยนอาชีพแหละมั้ง
นาน
ช้าอย่างเงี้ย
น่าจะ
มาแล้วกาแฟ
มาแล้ว ๆ ๆ <coughs>
เมชิปอะไรนะเหมือนเดิม
เหมือนเดิม โอเค
อืมเก็บหมดนะจ้ากาแฟก่อนเดี๋ยวผมเปิดให้ก่อนนะเข้าเลยแล้วกันลองดู
อา ได้ ๆ ๆ ๆ
ไป
ไปพิณแล้วไปพิณแล้ว
บึ้ม อุ้ยพินจะตาย
พิณจะตายพิณจะตาย
เอาวงน้ำมาแล้วพูดพูดอย่างนั้นแหละ
พิณจะตาย พิณจะตายพิณอยู่พิณอยู่
โอ้ยแหลกไอ้
พิณอยู่
ผมหิว
รอรอรอพินลงเอาใบใบใบแล้วเหมือนกันอีกหกวิหน้าเสียวสองหนึ่ง
ใบ้พิณแล้วใบ้พิณแล้ว พิณตาย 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 พิณตาย
skill ไม่ออกไอ้เหี้ยกดรัวๆเลยไม่ออกอะไรวะเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวไป
ผมหิว
เสียดายว่ะ
หิวตัวเอง
ยิวได้ต่อเล่นตายเล่นไปเล่นไปเล่นได้
โอเคโอเคเรื่อย
ยกพิณ
กลางวงให้แล้ว
เออ มันขึ้นพิณอยู่ มันขึ้นพิณอยู่
ๆบึ้ม
ใบ้พิณแล้ว
ตายตายตาย
ตายพิณตายพิณตาย
เดี๋ยวผมต้องออกก่อน
ยิวแล้ว
ผมกดหิวเหมือนกัน
รอโล่หมดแล้วเข้า
พู่กัน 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 พู่กัน
รอรอ
ตึ้ง
โอเคโล่หมด
กาไปหนึ่งไปกลางวงเขาแล้วเห็นวงน้ำป่ะวงนั้นแหละสู้เขาเลยสู้เขาเลยสวยสวยสวยจัด
ยกสาม ใบ้สาม ยกสอง
สวยสวย
สวยจัดแม่เท่าสวยจัด
ตายเดี๋ยวรวบรวบให้อีกที
เอาอารมณ์ประมาณไปอีกที
เอาอะ
ฮิวเหลือเหลือฮิวเล่นไปเลยพิชากำลังจะมาพอดีสู้ในวงน้ำเรียบร้อยนั่นแหละบวกไปเลยตาย
สองศูนย์
สวยครับสวย
ชอบอะเมื่อกี้เห็นเลขสี่กด
เมื่อกี้
จะไอ้นี่ กดย้ำๆ
เบลเอ้ยไม่ใช่นี่
ๆ ๆ แต่สกิลไม่ออก
ชิโน่ดูไลฟ์ผมอยู่ปะเมื่อกี้เหมือน
ครับผมครับผม
เออเห็นที่ผมกดไอ้เลขสี่รัวๆป่ะที่มันบึ้มบึ้มบึ้มมันกดไม่ติดอะไอ้เหี้ยแม่งอะไรก็ไม่รู้แต่ผมอัดคลิปไว้อยู่นะไอ้สัตว์เอ้ย
เห็นสิ เห็นเห็น เห็น
เหมือนที่เป็นนะเบิร์ดที่อย่างเวลาเราจะ
อย่างชอบเลยกด
wind walk ใช่ไหมแล้วกดรัวๆแล้วมันไม่ยอมติดอะกลายเป็นมันสแปมได้รัวๆ skill ไม่ออกไม่งั้นพิน
เฮ้ยเหมือนผม
เหมือน
ตายไปแล้ว
ผมเคย
มีอยู่
ผมเคยลองเงี้ยบอลลอนที่เรากดท่าไม่ติดใช่ไหม
ใช่
เหมือนเรากดเดิน
เดินหน่อยนึงเหรอ
ไม่รู้นะไม่เกี่ยวป่ะ กดเดินค้างไว้ตลอดเราเดินตลอดถูกป่ะผมเดินตลอดอยู่แล้วแล้วพอกดท่าปุ๊บมันไม่ติด
อ้าวพร้อมนะผมเข้าห้องนะ
พร้อม
ต้องหยุดเดินแป๊บหนึ่ง
อืม แต่ช็อตที่ผมกดสี่รัวๆเลยอ่ะคือผมยืนนิ่งอยู่นะแม่งไม่ออกไม่งั้นพินล้ม
อ๋อ
ไอ้นี่หรือเปล่า
ไปก่อนแล้ว
น่าน่าเป็นที่ตัวเกม
โดนสถานะสักอย่างหรือเปล่า
พินมันแบบถ้าเปิดถ้าเราเปิดจังหวะแรกแบบเมื่อกี้อะบาลอนมันจะตายแล้วนะเมื่อกี้อะนิดเดียวอะ
อืม skill ผมหมดพอดีไง
อาจจะ ไอ้นี่อาจจะโดนสถานะชะงักหรือเปล่า
เดียวครับเดียว
เมื่อกี้พินมันขึ้นมาไวด้วยแหละ
เกมเดียวเกมเดียวไม่ประมาทนะ
อืม
เสียงอะไร
เปิดไฟด้วยเม็ด <coughs> เสียงอะไรเหรอครับ
ผม น่าจะเสียงทางผมอะผมไม่รู้เนี่ย
เอาแล้วไง
เสียงเหมือนอะไรร้องก็ไม่รู้เมื่อกี้
อย่างนี้ปะ ปาปาอุ้ยลูกพี่มาเชียร์ป่ะเนี่ยครับเนี่ยนี่ต้องแชมป์โชว์แล้ว
ใครมาเชียร์
อ้าวโถมหาเทพนี่ไง
ทุกคนครับ
อืม
แพ้นี่ตาบาปเลยนะบอกเลย
ไปลูกพี่มา
เสียวเป็นช็อตเมื่อกี้อีกจัง เดี๋ยว skill ไม่ออก
คอนเทนต์ไงคอนเทนต์
เห็น ผมนี่กดกดรัวๆเลยเดี๋ยวเปลี่ยนธนูเล่นเลยนะ
นานจังวะไอ้เหี้ย
เสียอาชีพมั้ง
เออ ลัสนูเป็นสอยอะ
เตียอยากเป็นเม้งเปล่า
ไม่เป็นไร
โอเค
<chuckles> นี่ก็ชอบกดไม่ออกเหมือนกัน
ไม่รู้มันเป็นผมว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการห้ามแบบมันเป็นบ่อยเรื่องแบบ
มามามาเข้ามา แล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
skill bug ด้วย มามา
มา
เหมือนเดิมนี่ว่ะ ทำใจหรือเปล่าแบบตื่นเต้นไหม
อ่ะเปิดเปิดเร็วนะ
เดี๋ยวผมเปิดให้ก่อนเลยนะอ่ะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวนะรีแลกซ์รีแลกซ์
อุ้ยพินพินขึ้นพินขึ้นบน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่นแหละให้มันอยู่นะมัน เนี่ยไอ้เหี้ยบิงไม่ออกอีกแล้วนะ
วงน้ำแล้วหิววงน้ำตีไปตีไป
หาพินเลยหาพินเลย
ตีไปดิ
เพิ่มคูลดาวไปดิไป
เฮ้ยผู้กันจะตายป่ะล่ะผู้กันจะตายผู้กันจะตาย
โอเคได้ได้ ใบแล้ว
ผู้กันจะตาย
ฮิวอยู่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 
ผู้กันตายผู้กัน
เรียบร้อยโอเค
เก็บไปเก็บไป
ตายผู้กันตาย พินจะตายพินจะตายพินจะตาย
ตีวงน้ำแหละตีเลยตรงน้ำตีไปตีวง
พินตายพินตายพินตาย
บึ้ม
น้ำแหละ
สวยสวยสวยครับสวยสวยครับพี่
ตาย
ลอง
อุ้ยได้คิวด้วยอ่ะวัยรุ่น
สวยครับ
ลมโหดเกิน
ตอนแรกคิดว่า
ใช่ ยก
ฮิวเล่นเลยทีนี้
ไอ้ที่เขาหายไปนานๆคือเปลี่ยนคนเล่นหรือเปล่าแบบเรียกร่างทรง
อ๋อเป็นทั้งสอง
สรุปหมดใจนี่หว่า
หมดใจ ไอ้เหี้ยพินเดินเดินมาให้ฆ่าเฉยเลย <chuckles>
แหลกหรือเปล่าเนี่ย จบแล้วไป
ผมหยุดได้เลยนะคะ
ไป
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
กินข้าวอาบน้ำ
ไปเดี๋ยว